ด่วนเลยสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังเล่นเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยณปัจจุบันตอนนี้มันได้ครบรอบ 1 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือตัวเกมได้ทำการประกาศแจกโค้ดจำนวนจำกัด 20,000 โค้ดเท่านั้นสำหรับโค้ดนี้รายละเอียดบอกเลยว่าดีมากๆ เพราะว่ามันจะแจกตั๋วสุ่มให้กับเราเนี่ย50 ใบ และภายในเซิร์ฟเวอร์จีนเขายังเอาตัวละครเก่งๆที่เราชื่นชอบเนี่ยมาทำการแจกให้กับเราแบบฟรีๆอีกด้วยนะฮะ จะรอช้าอยู่ทำไมล่ะ intro มา
Fuck friends, I be riding solo dolo. Gucci on my chest and I came out from rockin' polo. Bitch, I'm iced out, I feel like a walking snow globe. Sensei of the hood, you can't pull up at my dojo. What's the move where you wanna go? Doing donuts in the
ขอกราบพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest Mobile และก็อย่างที่ต้นคลิปเราได้ประกาศแบบโอเวอร์ไปเลยนะครับ ว่าทางตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยครบรอบ 1 ปีภายในตัวเกมแล้วนะ เพราะฉะนั้นทางตัวเกมก็ได้ทำการจัดกิจกรรมแจกของรางวัลเยอะแยะมากมายให้กับผู้เล่นเลย โดยอันแรกเนี่ยจะเป็น skin นะครับของเจ้าตัวโซนิกนะเมื่อเรา login ครบ 30 วัน รับ skin โซนิกตัวนี้ไปแบบฟรีๆเลย 1 อัน ต่อมายังมีการแจกตั๋วสุ่มดำนะครับผม 10 ใบนะแล้วก็เป็นตั๋วสุ่ม supply กับอะไหล่ supply เนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ 32 ใบ รวมไปถึงเหรียญตาปีศาจนะครับอีก 1 เหรียญและเท่านั้นยังไม่พอนะเพราะทางตัวเกมเนี่ยได้ทำการแจกตั๋วสุ่มแดงนะครับผมทั้งหมด 20 ใบ รวมไปถึงตั๋วเหลืองเนี่ยทั้งหมดอีก 30 ใบในรูปแบบโค้ดด้วยนะสำหรับโค้ดนี้เนี่ยผมเองจะได้มาจากเจ้าตัวเกมนะครับผมที่ทำการประกาศผ่านแฟนเพจของมันนั่นเองสำหรับใครที่อยากรู้เจ้าตัวโค้ดตัวนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะทำการกด LIKE คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ จริงๆตอนแรกผมเองก็โพสต์ไปในทางชุมชนของช่อง YouTube ของผมนะแต่พอดีผมเห็นยอดไลค์เนี่ยมันไม่ได้แบบเยอะแยะอะไรมากมายเท่ากับคนดูหรือยอดวิวในช่องของผมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองก็เลยมาทำคลิปวิดีโอนี้เนี่ยอีกทีนึงเพื่อทำการป่าวประกาศนะครับให้กับน้องๆทุกๆคนเนี่ยที่รักเกมนี้หรือชื่นชอบเกมนี้หรือติดตามช่องของผมเนี่ยได้รับรู้กันนะครับว่าตอนนี้ทางตัวเกมเนี่ยได้มีโค้ดใหม่มาแจกเป็นที่เรียบร้อยแล้วและอีกอย่างหนึ่งคือโค้ดตัวนี้เนี่ยมันจำกัดจำนวนด้วยนะครับอยู่ที่ 20,000 โค้ดเท่านั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกรอกโค้ดกันดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวถ้าคลิปยาวนานเกินไปเนี่ยเดี๋ยวคนดูจะด่าพ่อนะสำหรับตัวโค้ดระบุง่ายๆเลยก็คือ OPMONEYR แค่นี้เป็นอันเสร็จทุกตัวเนี่ยต้องพิมพ์เป็นตัวใหญ่นะครับแล้วก็ทำการกดยืนยันรับมาเลยนะตั๋วสุ่มแดง 20 ใบกับตั๋วสุ่มเหลืองอีก 30 ใบนี่ตอนนี้ผมเองก็มีตั๋วแดงอยู่ที่ 48 ใบแล้วนะส่วนตั๋วเหลืองมี 63 ใบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มแบบเล่นๆนะครับภายในเซิร์ฟเวอร์สำรองของผมอันนี้เนาะว่ามันจะได้ตัวอะไรกันบ้างแต่ใจจริงแล้วเนี่ยผมอยากจะดองตั๋วแดงไปเผื่อในอนาคตเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจบจากการแจกโค้ดนี้เนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์นะสำหรับตู้กาชาตั๋วแดงว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมาใหม่หรือไม่ก็เดี๋ยวจัดกันไปเลยดีกว่านะสำหรับ 10 ใบแรกเอาเป็นว่าเปิดให้หมดเลยแล้วกันเพราะว่า ID ผมมีเยอะนะก็จัดกันไปนะครับผม SSR ยังไม่ออกนะตัวแรกที่ออกก็คือบอลทองนะครับนะจุดๆนี้ Golden Bronze นะ Golden Bronze อ่ะ10 ตั๋วต่อมาครับจังหวะนี้ระดับ R มาล้วนๆครับตบท้ายด้วยเจ้าตัวสมายแมนนะฉันขำไม่ออกหรอก ตั๋วแจกฟรีทำไมมันเกลืออย่างนี้ครับเนี่ยอ่ะ10 ใบต่อไปครับจังหวะนี้ SR มาก่อนเลยนะเริ่มทำการสำรวจจัดไปครับสปริงมาสเตอร์ครับปลดล็อกความสัมพันธ์ด้วยและยังไงเอ่ยจังหวะนี้ R บาแบบรัวๆครับรัวๆตบท้ายด้วย SR อีกหนึ่งตัวครับติงเกอร์นะตัวสุดท้ายที่เราได้อ่ะ10 ใบสุดท้ายครับนะจุดนี้มีกำลังโหลดด้วยน่าจะมี SSR นะมีหรือเปล่ามีหรือเปล่าต้องรอลุ้นตัวสุดท้ายครับอาจจะโผล่มาก็เป็นได้นะ ตั๋วฟรีโอ้โหเกลือล้วนๆครับแต่ไม่เป็นไรครับผมจัดตั๋วดำมาอีก10 ใบนะเพื่อมาทำการลุ้นยุงนะตู้นี้นะครับผมเผื่อมันฟุกออกมาได้จะได้เอาไปปล่อยให้คนอื่นเล่นฟรีๆนะเพราะ ID นี้เป็น ID สำรองที่เก่ามากๆแต่ดูทรงแล้วไม่น่าได้นะเพราะตัวกำลังดาวน์โหลดนี้ไม่มีเลยนะคุณผู้ชมโอ้โหเงียบกิ๊บครับบอกเลยโอ้โหเกลือล้วนๆฮะ ส่วนตั๋วเหลืองมีอยู่63ใบก็จัดเล่นๆกันไปเลยแล้วกันนะมีขึ้นกำลังดาวน์โหลดด้วยครับถ้าได้ SSR มานี่คือโอเคเลยนะจบเลยนะสำหรับ ID นี้เดี๋ยวจะไปทำ ID อื่นด้วยสำหรับโค้ดนี้นี่มีแจกจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเอาไปใช้ก็สามารถใช้ได้เลยนะส่วนใครที่อยากจะรี ID ปั้น ID ใหม่ๆเนี่ยสามารถรี ID หาตัวละครดีๆได้ง่ายมากเพราะตอนนี้เขามีแจกโค้ดนั่นเองยังไงก็อย่าลืมเข้าไปรับโค้ดก่อโค้ดกันด้วย10 ตัวสุดท้ายครับกำลังดาวน์โหลดขึ้นเหมือนกันแต่ออกแต่เผ่าน่านฟ้านะออกมาเยอะมากนะปาชิโน่ก็ออกมาครับสำหรับตัวละครตัวใหม่ระดับ N แล้วก็ตบท้ายด้วยระดับ XR ครับผมเกลืออีกแล้วครับล้วนๆเลย โอ้โหทำไมมันเกลืออย่างนี้ครับเนี่ยอุ๊ยมีการกดรับตั๋วดำตรงนี้ได้อีกด้วย10 ใบขอจัดหน่อยละกันนะยุงแดง SSR มีไหมมีโผล่ไหมไม่น่ามีนะเพราะว่าดาวน์โหลดไม่ขึ้นเลยนะครับเงียบกิ๊บนะสำหรับการสุ่มกาชาเกลือๆของเกม One Punch Man เกลือๆนะ โอ้โหวงการเกมนี้สั่นสะเทือนครับเพราะว่าเกลือล้วนๆเลยเดี๋ยวเรามาขอจัดกันอีกหนึ่ง ID ก็แล้วกันนะสำหรับ ID นี้เนี่ยมีตัวแดงอยู่28ใบส่วนตัวดำนี่เก็บไว้ในอนาคตดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวประมาณอีกสักเดือน2เดือนทัตสึมากิร่างที่2มาแล้วเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นหมาเฝ้าบ้านถัดไปเนี่ยจะเป็นทัตสึมากิเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ให้กับน้องทัตสึมากิร่างที่2อย่างเดียวล้วนๆเลยนะเพราะฉะนั้นรอบนี้ก็จะมาสุ่มตัวแดงแบบขำๆนะครับแล้วก็รอบแรกมาเลยเว้ยตัวแรกครับ SSR ฮะจงรวบรวมสมาชิกนั่นก็คือ Tank Top Master นะ โอ้โห มา ID นี้ตัวแรกโผล่เลยครับ Tank Top Master โอเคครับและจัดไปอีก10ใบฮะ จะได้อีกหนึ่งตัวหรือไม่นะต้องรอลุ้นกันดวงผมอาจจะดีก็ได้นะคุณผู้ชม โอ้ my god 10ใบ Tank Top Master มาทันทีฮะ เอาจริง ๆ แล้วตั๋วแดงที่มันแจกฟรีเนี่ยไม่ควรนำมาเปิดเล่นแบบนี้นะ เพราะว่า ID ของผมเนี่ยมันมีตัวละครจากตู้ตั๋วแดงเต็มไปหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรเอามาเปิดเล่นอย่างนี้เลย เอาเป็นว่าใครที่มีตัวละครครบอยู่แล้วนะสำหรับ SSR เนี่ย แล้วไม่ต้องการที่จะเอาตัวอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถดองตั๋วแดงไปได้เลยนะ เพราะว่าในอนาคตเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยมันจะต้องทำตามเซิร์ฟเวอร์จีนอย่างแน่นอน ซึ่งนะตอนนี้เซิร์ฟเวอร์จีนอย่างที่เพื่อนๆเคยทราบกันไปนะเพราะผมเองก็เคยโพสต์รูปไปเนาะว่าตู้กาชาตั๋วแดงมันได้ทำการเอาเจ้าตัวโบรอสคิงกาโร่ลงตู้กาชาตั๋วแดงแบบถาวรนะ บอกเลยว่าสายฟรีอย่างเรามีเฮแน่นอนครับเพราะว่าตัวละคร 3 ตัวนี้เนี่ยมีโอกาสเปิดได้แบบฟรีๆโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเลยนะ เพราะกาชาตู้ตั๋วแดงเนี่ยมันสามารถใช้เพชรซื้อได้แบบฟรีๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างภายในเกมเนี่ยมันจะมีพวกโค้ดเนี่ยแจกของรางวัลเยอะแยะมากมายรวมไปถึงตั๋วแดงรายวันด้วย เพราะฉะนั้นใครที่มีตัวละคร SSR ครบแล้วอย่างที่ผมบอกไปนะ ให้ดองตั๋วแดงไว้ในอนาคตซะเพราะเซิร์ฟเวอร์ไทยทำตามแน่นอน และอีกหนึ่งตัวละครที่จะลงตู้ตั๋วแดงก็จะมีเจ้าตัวโจเซ่ร่างปีศาจซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมาก่อน 3 ตัวละครตัวนี้นะครับ แล้วบอกเลยว่าโจเซ่ร่างปีศาจเนี่ยโหดโกงเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาจัดให้เพื่อนๆดูสัก10ใบละกันว่ามันจะออกยากหรือไม่ เอาจริง ๆ แล้วตู้ตั๋วแดงยิ่งตัวละคร SSR เยอะเนี่ย ตัวละครมันก็จะยิ่งออกแบบคละเคล้ากันไปนะ เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่ดวงเราเลยนะครับว่าเราจะเปิดได้หรือไม่ ส่วนตัวผมเนี่ยไม่น่ามีดวงนะ แม่งไม่ได้เลย ยังไงในส่วนนี้สายฟรีไม่ควรพลาดครับ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงอนาคตอีกมากมายเนี่ยมันจะเอาพวกตัวละครจากตู้ตั๋วดำเนี่ยลงตู้ตั๋วแดงนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยตัวละครใหม่ๆเนี่ยมันค่อนข้างอัปเดตมาเยอะแล้ว ส่วนตัวละครเก่าๆที่มันลงตู้ตั๋วแดงไปเนี่ยมันจะเป็นพวกตัวละครที่ตก meta อย่างเช่นคิงเนี่ยไม่สามารถใช้ได้แล้วนะปัจจุบันตอนนี้ เพราะว่ามันไม่สามารถ ulti ทะลุโล่ปู่บอมนะครับซึ่งมันจะเป็นตัวละครที่ไร้ค่ามากๆถ้าเอามาอยู่ในทีมโบรอสนี่ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทีมปีศาจเนี่ยมันจะมีพวกตัวเฮลไฟเฟมนะครับตัวละครใหม่ที่เอาไว้แก้ทางเกลวินที่เอาไว้เตะ stun วัคซีนแมนที่ damage แบบแรงๆนะคือแบบไร้ประโยชน์ไปทันทีนะสำหรับโบรอสส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับกาโร่บอกเลยว่าตัวนี้ก็ตก meta ตกกระป๋องไปเยอะอยู่พอสมควร แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ยก็สามารถนำตั๋วแดงไปเปิดหากันได้ไปรีหากันได้นะ เพราะยังไง 3 ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ OP ที่สุดนะตอนเริ่มเล่นเซิร์ฟใหม่ที่ตัวละครจากตู้ตั๋วดำเนี่ยมายังไม่ค่อยเยอะ ยังไงถ้าหากดูคลิปนี้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมดองกันด้วยนะ อันนี้เนี่ยผมมีข้อมูลดีๆอะไรมาเนี่ยผมเองก็จะมาบอกต่อให้กับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยที่ติดตามช่องของผมเนี่ยได้รับทราบกันอยู่ทุกวันเลย และก็ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะแจ้งนะครับ จริง ๆ แล้วผมจะเก็บไว้ทำคลิปนั่นแหละเดี๋ยวเอาเป็นว่าพูดในคลิปวิดีโอนี้ไปด้วยละกัน เพราะว่ามีคนมาท้วงติงหลายคนอยู่นะว่าเจ้าตัวหุ่นยนต์หมาชิบะเนี่ยมันอยู่ได้แค่3 turn เท่านั้น ต้องบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันโดน nerf นะครับในวันที่ 2 นะ ซึ่งคลิปของผมที่ลงไปเนี่ยมันอัปโหลดตั้งแต่วันที่ 1 เอาเป็นว่ารายละเอียดที่มันโดน nerf skill มาเนี่ยมันจะบอกไว้ว่าจักรพรรดิเด็กร่างที่2เนี่ยจะเรียกหมาชิบะมาช่วยนะครับ1รอบและหมาชิบะตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ภายในสนามแค่3 turn เท่านั้น แต่การไล่โจมตีเนี่ยยังโจมตีแบบไม่จำกัดนะครับก็คือไล่โจมตีเเรื่อยๆบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้โดน nerf มายังไงก็เหมือนไม่ได้โดน nerf นะเพราะดูทรงแล้วแม่งก็ยังโกงอยู่ดียิ่งถ้าใครเป็นสายเติมหรือรวยแล้วเนี่ยยิ่งสามารถอัปเกรดเลเวลเจ้าตัวนี้เนี่ยให้โกงขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะเพราะฉะนั้นข้อมูลส่วนนี้เดี๋ยวเอาไว้คลิปวิดีโอหน้าจะมาทำแยกดีกว่าเกี่ยวกับเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กดอกตัวนี้ว่ามันอัปเกรดเป็น SSR บวกและอัพเลเวลอัพของอัพดาวแล้วเนี่ยมันจะโหดมันจะโกงขนาดไหนนะฮะคุณผู้ชมยังไงสิ่งสุดท้ายนี้ถ้าหากเพื่อนๆคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมีประโยชน์มีข้อมูลดีๆกับเพื่อนๆทุกๆท่านเนี่ยก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกด LIKE ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน